ดีแล้วแหละที่เราหาเขี้ยวปลาฉลามจนเจออะขุดตรงขอบขอบร่องๆแถวเนี้ยดูสิจะมีตัวอะไรฝังอยู่หรือเปล่า
มีผีหรือเปล่า
อุ้ย นะมาดูอะไรลูก
นี่ไง
มามา
เชียวมันมี
จะดูเขี้ยวอีกเหรอ จะดูเขี้ยวปลาฉลามยักษ์อีกใช่ไหม
มันจะ พยายามหาให้มันเยอะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้นี่มันกองเขี้ยวปลาฉลามที่มันมาเกยตื้น
เฮ้ย
เฮ้ยเจออีกเหรอ อุ้ยนั่นไงโอ้โห เป็นเขี้ยวที่ใหญ่มากๆอุ้ยโหเพื่อนๆ เป็นเขี้ยวที่ใหญ่จริงๆ
เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเนี่ยวางไว้บนเธอเธอเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาไปทางนู้น
ไม่ไร
เดี๋ยวเราจะไปที่เต็นท์กันโอเคพอไหมเอาโยนทำไมอ่ะ มันก็เปื้อนทรายเห็นไหม
เดี๋ยวมาชุบแป้ง
เห็นไหม ชุบแป้งทรายเหรอ อ๋อแล้วก็จะกลายเป็นเขี้ยวปลาฉลามชุบแป้งทอด ใช่ไหมครับ <laughs> น้องภพครับน้องภพกำลังทำเขี้ยวปลาฉลามชุบแป้งทอดอยู่
ใช่
เฮ้ยระวังนะระวังจะเป็นเจอ ไม่ใช่ชุบแป้งอย่างเดียวนะจะเป็นชุบขี้หมาด้วยนะ จะมีขี้หมาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้โหเอาไปล้างไหมลูก
มันก็จะ
ล้างน้ำทะเล
เอานะ
โยนเลยเหรออ่ะ ปล่อยเขี้ยวปลาฉลามลงทะเลไปเลย อุ้ยได้เวลาปล่อยเขี้ยวปลาฉลามลงไปแล้ว แล้วมันก็จะกลับคืนลงไปหาปากปลาฉลามเหมือนเดิมใช่ไหมครับ <laughs> มีรูปูเยอะมากน้องภพดู นี่ หนูคิดว่ารูปูไหม ปูไหม
คิดแต่หนูอยากเอาหอยลงไป
แต่เอาหอยไปไหนลูก
ไปใส่ในนี้
ไอ้ใส่ในรูปูเหรอ
ใช่
แล้วปูมันจะกินไหมอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็เคี่ยวอีกแล้วเยอะมาก เนี่ยจริงมันเอามาขุดทรายได้นะน้องภพเนี่ยหนูโยนลงไปทะเลแล้วไม่มีอะไรขุดทรายแล้วนะ
ใช่ หนูเอาแค่นี้อันเดียวเอามาขุดทรายเนี่ย
โอ้พอหรือ
พอ
อืมเดี๋ยวจะไม่มีอะไรขุดทรายเพราะว่าวันเนี้ยวันเนี้ยน้องภพอะมาทะเลอะน้องภพลืมหมดเลยใช่ไหมน้องภพตื่นแบบตอนเช้ามืดตีสามตีสี่น้องภพก็ลืมหมดเลยใช่ไหม
ลืมเลย
ไม่มีอุปกรณ์ขุดทรายมาเลยใช่ปะ น้องภพลืม
เดินจะทุบวันนี้เอง
เนี่ยน้องภพก็เลยต้องมาหาอุปกรณ์แถวนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้ขุดทรายได้ไหมครับ ขุดทรายได้ไหม
ได้
ได้อยู่นะเนี่ย เราเลยต้องมาหาอุปกรณ์ขุดทรายแถวนี้เลยอะแล้วเมื่อกี้เขี้ยวปลาฉลามน่าจะขุดทรายได้ดีเลยล่ะลูก แต่น้องภพโยนลงทะเลไปแล้วส
ไม่เป็นิไร อันนี้อันเดียวก็พอแล้ว
วันเดียวก็ได้ใช่ไหมอะ เพราะเราจะต้องขุดเยอะมากเลยนะลูกเพราะว่ามันมีอะไรฝังอยู่ใต้ทรายเยอะมากอันนี้ช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ใช่เหรอ เหมือนช็อกโกแลตเลยนะดูดิโอ้ช็อกโกแลตทะเล
แม่ แม่ครับ
ใช่ไหมเนี่ยอะไรลูก
ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีท
เออช็อกโกแลตบิตเตอร์บีทนี่นะแล้วมันทำไมมันตกลงทะเลไปอย่างนี้เนี่ยช็อกโกแลตบิตเตอร์บีทเกยตื้น
มาถึงจะไปทำหลุมปูมาดู
ไปทำหลุมปูเหรอครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ตรงนี้ไหมอ่ะแม่
นี่เอา ตรงนี้เหรอตรงนั้นมันจะเป็นทรายแบบแห้งๆไปเล่นทรายเปียกเกอะ
เอา
อ้าวไม่อ่ะ
เอาทรายเปียกเอาไม่ใช่เอาทรายแห้งนั่นแหละ
เหรอหรือเจอขี้หมา
มันจะสร้างบ้าน
อ่ะลองดูอ่ะ จะขุดหลุมปูเหรอลูก
สร้างบ้าน
สร้างบ้านให้ปู ได้เลย ขุดหลุมปูครับเพื่อนๆดูซิว่าหลุมปูของน้องภพอะปูมันจะอยู่ได้ไหม
เอ๊ะ อันนี้เป็นทางออก
ปูเหรอครับ
อืมเข้าตรงไหนก็ได้แหละมันจะทำสองข้าง
สองข้างเลยประตูสองข้างนะครับ
แต่ข้างนี้มันจะขึ้นยากหน่อยเพราะมันเพราะมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเอาอะไรมาหน่อย
มันสไลเดอร์ใช่ไหม มันจะขึ้นมันจะลงแบบสไลเดอร์ใช่ไหมครับ
ใช่
ข้างหลังอ่ะภูเขาสวยมากเลยนะแล้วก็เรือเยอะมากเลย เรือหลายลำเลยอ่ะ
แต่ตรงนี้มันจะแบบเป็นทางตรงตรงนี้เป็นทางเข้าตรงนี้เป็นทางออก
อ่าฮะ
เลย
อร่อยครับ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ได้เวลา
เลย ลงเล่นน้ำ
เออจะไปสำรวจริมทะเลตอนเย็นกันน้องภพจะไปลงเล่นน้ำด้วยเหรอ จริงเหรอ
ใช่เหรอ
อ่ะไป
ไปดูดิ
ดูซิจะกล้าลงไหม
เว้ย
อะไรลูก
ไป
อ๋อ ลูกสน
ลูกอันนี้ ลูกสนเข้าไป
ไปกันได้เวลาสำรวจทะเลตอนเย็นกันแล้วครับ
ไปกันเลย
อุ้ยมีนกวิ่งด้วย นกกำลังหา
แม่เขากลับแล้ว
เรือเขากลับใช่บางบางคันเขาก็กลับแล้ว โอ้สดชื่นแจ่มใส ถอดรองเท้าเดินเลยไหม
เดิน
นี่นี่ถอดไว้ตรงนี้เลยนี่แม่แม่ก็ถอดนี่
เอาเลยไหม
เออเอาตรงนี้เลยระวังมันจะพัดรองเท้าลงไป <laughs> ไม่หรอกไม่หรอก นี่นี่นี่แล้วก็ค่อยๆเดินลงมาตรงนี้
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ้มา
โอ อ้าวเจ้าตูบ
อ่าเฮ้ย มันไม่กัด
มันไม่น่าจะกัด
อ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้
จับมันได้ไหมอะ จับมันได้ไหม
มันอยากไปจับ
เพราะอะไร
ไม่ต้องไปจับมันหรอกลูกเออปล่อยมันปล่อยมันมาเดินเลาะริมทะเลเร็ว
ผักบัว
เราจะสำรวจทะเลกันตอนเย็นนะวันนี้เราจะไม่ไม่ไม่สำรวจกลางคืนแล้วเพราะว่าวันนี้เราเหนื่อย เราเดินทางมาไกล เราจะนอนแต่วันเลยนะวันนี้นะ
วิวอย่า
ถ้าน้องภพจะลงน้องภพบอกแม่นะเพราะเดี๋ยวแม่จะเอาไมค์ออกให้โอ้เพื่อนๆครับ
ที่จริงหนูก็จะลงนั่นแหละ
น้ำทะเล ลงเลยนะ อ่ะโอเค
บ้านลงเลยเอาบอลหนูมา
โอ้นี่มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนมาเล่นน้ำด้วย
เก่งมาด้วย
<laughs> เชิญรับแขกแขกรับเชิญเหรอก็คือเจ้าตูบ
เชิญ
แขกรับเชิญเจ้า
เจ้าตูบบอกไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวจะลงให้ดูน้ำอ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ้ยเปื้อนเปื้อนเอาตูดแช่น้ำสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำกัน
หนูจะไปเล่นนั้นเลยบทมา
อ่ะบอดบอดอีกเอาเดี๋ยวป๊าป๊าต้องเป่า
ป้าบทมาทัก
โอ้ป๊าต้องเป่าบอดให้ <laughs> วิ่งหนีคลื่นนะครับตอนนี้ตอนนี้ได้เวลาสำรวจทะเลในการวิ่งหนีคลื่น โอ้ที่นี่
หนูขึ้นที่หนูขึ้นที่หนึ่งนะ
นี่ โอ้ตอนนี้คือเราอยู่ที่สัตหีบนะฮะ สัตหีบชลบุรี
ขับไปง่ายๆ
ค่ายเจดค่ายเจด เฮ้ยตึ๊บ
ขับไปง่ายๆ
โอ้โห ดึงเกงขึ้นโอ้กระโดดข้ามเลย
พี่ธัญญามาเล่นด้วยดูสิ
เออพี่ธัญญามาเล่นแล้วมาแล้ว
อ้าวดูจะไหลอ่ะ
<laughs> วิ่งหนีขึ้นมันคือการวิ่งหนีขึ้น
อย่านะ
บอกทะเลเหรอลูกอย่า
ทำหนึ่งนะจะทำได้หนึ่งนะแม่
อ่ะ เลขหนึ่งอ่ะ เลขหนึ่ง <laughs> ทะเลกบหมด
ใช่เลขหนึ่งหรือเปล่านะ
ใช่ไหมใช่เลขหนึ่งไหม
มันไม่ใช่เลขหนึ่งหรือเปล่าน่ะ
เหรอ อู้
ตะปู
หมา เจ้าตูบนุ่น
ยามีแขกรับเชิญมาด้วย
เออ
ว้าย
โอ้ย โหตอนนี้ก็มืดแล้วนะนี่ดูเรือหาปลาสิเรือประมงอ่ะเขาลอยลอยคอเอ้ยลอยลำกันอยู่เต็มเลยเขารอออกตอนเช้าแน่เลยน้องพบใช่ไหม เขารอเตรียมตัวจะออกตอนเช้าอ่ะ
แต่นั่นไงเขาลงแล้วคันนั้นอ่ะ
ใช่บางคันเขาก็ออกตอนนี้เลยออกตอนมืดนี้เลย
แม่แต่เรือคันอื่นเขาไปมาแล้วแล้วเขาก็กลับมา
ใช่ครับ
เพราะเขาก็เลยจอดอยู่นิ่งอย่างเงี้ยเขาไม่ไปแล้ว
เออเขากลับมาแล้วแล้วเขาก็จอดไว้
ขับไปง่ายๆ ขับไปง่ายๆอ่ะ
เออง่ายๆ น้องพบครับตอนนี้เรามีบอร์ดแล้วใช่ไหม
มาได้ไหมอ่ะ อยากเล่น
น้องพบครับ น้องพบจะเล่นอะไรลูก
เล่นนี่ไงเล่นอันนี้ด้วยแล้วมันมีอะไรไหมอ่ะ
เล่นบอร์ดเหรอ
ใช่เล่นบอร์ดในเนี้ย
โหได้
เหรอ
ไว้แล้วน้องพบได้บอร์ดแล้วครับตอนนี้
ใช่
อุ้ยแล้วมันจะเอาลงไปหรือเปล่าวะตรงนู้น อยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ แต่มันต้องไม่ให้ไปข้างนู้นนะกลัวมันจะพัดบอร์ดลงไปเหมือนกันนะเนี่ย
มันไปไม่ได้
<laughs> สไลเดอร์ปู๊ทำไมลูก
ว่ะ
สไลเดอร์ไม่ได้เหรอ เนี่ยอยู่ริมๆเนี่ยแหละ
มันวนมานี่มา
ว้าว
จะลังเอา
เอากลับด้าน
ปลาร้าม รักนะ
<laughs> กลัวกลัวมันจะเอาบอร์ดหนูไปเหรอ
กลัว แม่หนูไม่เล่นแล้ว
โอ้ยเล่นแล้วป้ากลัวบอร์ดมันจะลงไปน้องโมไม่เอาแล้ว <laughs> โอ้กลัวทะเลจะเอาบอร์ดหนูไป
จะเอามาผสมกับทรายแห้ง
น้องพบจะเอาไปผสมกัน
ใช่ จะเอามาผสมกับทรายแห้งตรงนี้
ไหนครับ น้องพบระวังไปผสมทรายแห้งแล้วเจอก้อนขี้หมานะ
นี่มันเป็นมันจะเป็นอย่างนี้เลย
นี่เนี่ยเอาเท้าเท้าละละ ทุกคนถอดรองเท้ามาเดินย่ำมั่งก็ดีนะ
แม่แม่มันจะเป็นสีอย่างเงี้ย
โอ้
ไอ้ คนนี้หนึ่ง
คืนที่หนึ่ง
สองดิสามดิ
สองแล้วเหรอ สองสามแล้วเหรอขึ้นน้อยจัง
สี่ห้าดิ
แล้ว แล้วมันคือเขาอะไรครับน้องพบรู้ปะ รู้ปะ ว้าย
ทำไมน้ำมันนี่มันมาแรงกว่าอีกอ่ะ
ทำไมทำไมรอบนี้แรงเนาะ
อันนี้แรง
อุ้ยน้องพบเจอแล้วที่น้องพบโยนไปเมื่อกี้หรือเปล่าอ่ะ
แต่แต่ใช่มันเป็นรอยเดิมเนี่ย
เหมือนกันเลยอ่ะมันคือเขี้ยว
แต่หนูจะเอามาจะเอามาขุดอันนี้ตรงนี้
ขุดอะไรลูก ขุดมันคือเขี้ยวปลาฉลาม เขี้ยวปลาฉลามที่น้องพบเคยเจออ่ะเนี่ยแล้วเราเจอที่นี่ที่เดียวเลยนะคือค่ายเจดนี่แหละที่อื่นไม่มีนะเขี้ยวปลาฉลามเนี่ย น้องพบจะมาขุดตรงนี้เออดีแล้วแม่ว่าไอ้ตรงขอบขอบเนี่ยน้องพบครับมันน่าสงสัยมากเลยเนี่ยที่ทะเลมันพัดออกมาเป็นขั้นบันไดแบบเนี้ยมันจะต้องมีอะไรฝังอยู่แน่ๆเลยครับ เนอะ มันต้องมีตัวอะไรซ่อนอยู่ใต้ทรายแน่ๆนี่
รู้แล้วมันจะขุดยังไงมันต้องอย่างนี้ไง
นี่ใช่เราต้องเอาเขี้ยวปลาฉลามเนี่ยแหละเป็นตัวขุดดีแล้วแหละที่เราหาเขี้ยวปลาฉลามจนเจออะเราจะได้เอาเขี้ยวปลาฉลามมาใช้ขุดทรายแล้วก็ขุดตรงขอบขอบร่องๆแถวเนี้ยดูสิจะมีตัวอะไรฝังอยู่หรือเปล่า
มีผีหรือเปล่า
เออ อุ้ย ใช่อ่ะ ไม่ใช่ละ
<laughs>
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.